Mister Delight หรือว่าคุณครูสอนหนังสือที่บริษัท Playtime นั้นได้สร้างขึ้นมาเพื่อดูแลเด็กๆใน Playcare นั้นมีความบ้าระห่ำในตัวเองครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปประวัติของเธอให้ฟังกันครับคุณครูผมสีทองยาวนะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกับมนุษย์ครับเธอเนี่ยมีหน้าตาคล้ายๆกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้สวมกระโปรงสีแดงครับแล้วก็ประดับประดาไปด้วยเสื้อที่มีลายเสื้อเชิ้ตที่สีสันสดใสครับแล้วก็มีสัญลักษณ์แอปเปิลอยู่ตรงกลางเสื้อด้วยรอยยิ้มของเธอนั้นเนี่ยออกสยายยิ้มออกมาทุกครั้งเวลาได้เจอกับเด็กๆนะครับแต่ว่า Miss Delight ในตอนนี้นั้นฟันของเธอนั้นเหมือนจะเห็นเยื่อภายในเนื้อของร่างกายด้วยนะครับเธอยังถืออาวุธอันนึงเอาไว้นะครับที่เรียกกันว่าบาฟครับซึ่งจะมีประวัติที่มาที่ไปที่น่ากลัวมากครับโดยคุณครู Delight เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวทดลองของบริษัท Playtime ครับที่ได้ถูกผลิตออกมาด้วยกันอยู่จำนวน 8 ตัวครับแล้วก็มีกระบวนการสร้างของเธอที่ไม่ได้แน่ชัดมากครับแต่ว่าน่าจะมี ระบบเดียวกันก็คือจับชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์มายัดเข้าไปในหุ่นนะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นตัวเธอทั้ง 8 คนครับที่น่าจะมีการสอนวิชาต่างๆในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของ Playcare ครับซึ่งเธอเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในตัวที่ถูกตัวทดลองตัวต้นแบบหมายเลข 1006 Prototype นะครับได้เปิดการปลดปล่อย Hours of Joy นะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ช่วงเวลาแห่งความสุขที่ทำให้หุ่นทุกตัวนั้นเริ่มเสียสติและออกบ้าคลั่งแล้วก็ออกอาละวาดสังหารทุกคนนะครับที่อยู่ในบริษัท Playtime ครับซึ่งในวิดีโอเทปของ Hour of Joy เนี่ยก็จะมีการนำเสนอถึงเจ้าตัว Miss Delight ทั้ง 8 ตัวนะครับที่ออกมาโลดแล่นอยู่ในโรงเรียนนะครับแล้วก็เริ่มออกอาละวาดครับ และนี่คือสาเหตุที่ทำให้ Miss Delight ในตอนนี้เธอได้ประดิษฐ์อุปกรณ์ป้องกันตัวอันหนึ่งขึ้นมาครับที่เอาไว้สังหารเหยื่อหลังจากเกิดเหตุการณ์ Hour of Joy ครับนั่นก็คือ Barf ครับซึ่งเป็นไม้ที่ดัดแปลงเอาอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนมาใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นของมีคมอย่างปากกาดินสอไม้บรรทัดเกลียวหนามทุกอย่างถูกพันออกมากลายเป็นเหมือนกับลักษณะคล้ายๆกับคทาที่เอาไว้ป้องกันตัวของเธอนะครับนอกจากความรุนแรงในตัวของเธอแล้ว Miss Delight ยังมีความรู้รอบด้านครับเธอมีความสามารถในการเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์รวมไปถึงเนี่ยเธอยังมีความสามารถในการสอนคณิตด้วยนะครับเรียกได้ว่าเธอเนี่ยสามารถตอบคำถามของเด็กๆได้ทุกคนครับแต่ว่าเธอก็มีกฎระเบียบของเธอคือเมื่อเข้าเรียนแล้วห้ามให้ใครออกไปจากห้องเด็ดขาดนะครับรวมไปถึงห้ามออกจากโรงเรียนด้วยซึ่งเธอเนี่ยมีความสามารถในการพูดสื่อสารกับคนได้รู้เรื่องครับแบบกับเหมือนกับลักษณะคล้ายๆกับ Poppy เลยแต่เธอเนี่ยเหมือนจะมีพฤติกรรมที่ส่งผลต่อด้านจิตใจของเธอในอดีตนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ใน Hour of Joy ไป Miss Delight มีนิสัยที่เปลี่ยนไปกลายเป็นคุณครูสุดน่ากลัวครับต้องย้อนเหตุการณ์กลับไปในช่วง Hour of Joy ครับซึ่งเป็นการออกอาละวาดครั้งใหญ่ของบริษัท Playtime ซึ่งหลังจากที่ Miss Delight และก็คุณครูอื่นๆทั้ง 8 คนได้สังหารทุกคนไปในโรงเรียนเรียบร้อยครับจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีกระดาษโน้ตอันนึงเขียนเอาไว้นะครับซึ่งเธอได้เขียนเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยหลังจากเกิดเหตุการณ์ใน Hour of Joy ครับตอนนี้ในโรงเรียนเนี่ยไม่เหลือใครอยู่ในโรงเรียนแล้วนะครับเหลือแค่คุณครู Miss Delight ทั้ง 8 คนครับ ซึ่งแน่นอนว่าสัปดาห์แรกที่เกิดขึ้นก็คือ สัปดาห์ก่อนเกิดชั่วโมงแห่งความสุข Hour of Joy ไป วันนี้โรงเรียนมีแต่ความเงียบสงบ ฉันไม่คิดว่าพวกเราในนี้จะรู้เรื่องอะไร โถงทางเดินที่ไร้เด็ก แม้แต่เสียงรองเท้าแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มี มีคุณครูคนอื่นและฉันสะดุ้งตื่นกับเหตุการณ์นี้ พวกเราต้องชินกับเรื่องนี้ให้ได้ หน้าประตูโรงเรียนถูกปิด ไม่สามารถออกไปไหนได้ในตอนเช้า พวกเราไม่มีทางที่จะเปิดมันได้ ในโน้ตอันแรกนะครับ เป็นการสรุปว่ามีใครบางคนได้ปิดประตูปิดตาโรงเรียนเอาไว้ครับ และหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ใน Hour of Joy ไปทำให้คุณครูทั้ง 8 คนก็อยู่ในโรงเรียนนี้ และก็เริ่มหิวโหยครับ ในโน้ตสัปดาห์ต่อมานะครับ ได้มีการอธิบายว่า ฉันได้ยินเสียงเคาะประตูวันนี้ ฉันได้ยินเสียงหายใจไม่ว่าจะเป็นอะไร มันไม่ตอบกลับมาหาเรา ฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการนั่งฟังเสียงเงียบของมัน เริ่มสงสัยว่าสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ขังเราเอาไว้อยู่ ฉันได้สร้างอาวุธประเภทหนึ่งขึ้นมา ซึ่งนั่นก็คือการผสมผสานของดินสอ ไม้บรรทัด เทป เกลียว ฉันเรียกมันว่าบาฟ มันโหดมาก แล้วก็ถ้าประตูนั้นเปิด ฉันจำเป็นต้องเตรียมตัวให้พร้อม มิสดีไลท์เริ่มสร้างอาวุธขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันว่าบาฟครับ ซึ่งก็เป็นอาวุธที่สำหรับการป้องกันตัวในกรณีที่เธอนั้นเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ด้านนอกครับ ในโน้ตสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือ ไม่เหลืออาหารอีกต่อไปแล้ว คุณครูคนอื่นเริ่มโต้เถียงกันกับฉันเรื่องอาหารที่เหลือ พวกเขาเริ่มจ้องมองฉันแล้วก็ตกลงกันว่าจะขังฉันไว้ พวกเขาปิดประตูห้องครัวแล้วก็ปล่อยฉันไว้ ฉันคิดว่าพวกเขาแยกฉันออกไปก่อน เพื่อให้ฉันตายเป็นคนแรก เวลาผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ครับ หลังจากนั้นเหตุการณ์ต่อมาคือคุณครู delight ถูกจัดตัวไปอยู่ในห้องครัวครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดที่ทั้งกลุ่มเนี่ยเลือกที่จะให้เธอถูกขังเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะปล่อยให้เธอนั้นเนี่ยหิวจนตายนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นสัปดาห์ที่ 4 โน้ตที่ 4 ก็ปรากฏขึ้นครับ ท้องของฉันหิวโหยอาหารมากๆ ฉันไม่สามารถคิดอะไรได้นอกจากว่าฉันหิวแค่ไหน แทบไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นจากพื้น บาฟพูดกับฉันว่าเธอมอบพลังให้ฉันแข็งแกร่ง ฉันพบว่าถ้าหากฉันยืนอยู่นิ่งๆโดยสมบูรณ์ ทุกคนในนั้นจะคิดฉันว่าฉันตายไปแล้ว บาฟบอกว่าฉันต้องกินอาหาร และคุณครูคนอื่นจะไม่มีทางเห็นฉันอีกต่อไป ต้องทำยังไงก็ได้ให้หยุดเสียงนี้นะครับ หลังจากนั้นคุณครูดีไรท์ก็เริ่มที่จะเสียสติมากขึ้นครับ เธอเริ่มที่จะคุยกับบาฟครับ ซึ่งเหมือนกับจะเป็นแค่ไม้ธรรมดา แต่ว่าเธอก็เริ่มเสียสติครับ จากนั้นเธอก็รอจังหวะให้คุณครูทุกคนมาหาเธอครับ แล้วเธอก็ใช้บาฟในการฟาดพวกเขาจนจัดการได้ทั้งหมดครับ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นเหตุการณ์ในโน้ตที่ 5 ครับ ฉันขอโทษ ฉันกินหมดแล้ว ฉันต้องรอดตาย ฉันกินเข้าไปแล้ว ฉันจำเป็นต้องทำ ฉันจำเป็นต้องทำ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่คุณครู delight นะครับได้เริ่มใช้บาฟในการสังหารทุกคนครับแล้วก็เริ่มกัดกินอาหารก็คือตัวของคุณครูทั้ง 8 คนที่เหลือครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มิสดีไลท์นั้นยังคงอยู่รอดมาจนถึงตอนนี้ครับและคาดเดาว่ารอยแผลที่ปากของเธอนั้นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการกัดกินหุ่นไม้ที่ เธอนั้นได้ค่อยๆกัดกินไปเรื่อยๆครับแล้วปากของเธอนั้นมันก็เริ่มแตกออกมาครับโดยเฉพาะเนี่ยตรงบริเวณฟันของเธอนะครับจะเห็นได้ว่าเหมือนจะเป็นการกัดของแข็งขนาดใหญ่ครับเป็นไปได้ว่านี่ก็คือเหตุการณ์ที่มิสดีไลท์นั้นได้กลายเป็นตัวศัตรูที่น่ากลัวอีกหนึ่งตัวครับ หลังจากนั้นในโน้ตที่ 6 ครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ประตูนั้นเริ่มเปิดขึ้นมาครับในโน้ตที่ 6 เขียนว่าประตูเปิดออกในวันนี้ฉันได้ยินเสียงบางอย่างเข้ามาในห้องโถงทางเดินครับบาฟบอกกับฉันว่าแคทแนปนั้นได้ยืนรออยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาครับความทุกข์ทรมานนี้มันเป็นแบบนี้สินะคนที่ล็อกประตูบานนี้เอาไว้ฉันรู้ดีอยู่แล้วว่ามันคือแคทแนป ฉันต้องการที่จะฆ่าแคทแนป แต่ฉันเชื่อใจเขา เขาทำตัวเป็นดีแปลกๆฉันเหลือแค่สิ่งนี้เอาไว้นะครับเราเลยตกลงกันว่าเราจะดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็จะรายงานสิ่งที่พวกเราเห็น แล้วก็สิ่งที่เขาเห็นนะครับ ไปถึงตัวละคร CatNap ครับที่เหมือนจะรอจนกว่าตัวละคร Miss Delight เหลือแค่ตัวคนเดียวครับเพื่อที่จะดูแลได้ง่ายขึ้นนั่นเองถ้าออกมา 8 ตัวจะเป็นอันตรายได้นะครับนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เห็นว่าตัวของ CatNap นั้นวางแผนเอาไว้หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าตัวหมายเลข 1006 นั้นอาจจะสั่งให้ CatNap ไปรอจนกว่า Miss Delight จะเหลือแค่คนเดียวครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวของ Miss Delight นั้นก็ได้ทำการเจรจากับ CatNap ครับจริงๆแล้วตัว 1006 นั้นอาจจะวางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าต้องการให้ CatNap กับ Miss Delight มาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นหูเป็นตาให้กับพวกเขาที่อยู่ในโซน Playcare ครับ สุดท้ายแล้ว CatNap กับ Miss Delight ก็มีการพูดคุยกันครับเรื่องของการที่ Miss Delight สงสัยว่าเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนนั้นหายไปไหนครับ CatNap โกหกว่าเด็กๆถูกซ่อนในที่ปลอดภัยครับทำให้ Miss Delight เนี่ยต้องคอยเป็นผู้พิทักษ์โรงเรียนแห่งนี้ครับในขณะที่ตัวของ CatNap เองนะครับเป็นผู้ที่พิทักษ์ดินแดน Playcare แห่งนี้ครับทำให้ Miss Delight นั้นก็เชื่อใจในตัวของ CatNap มากๆนะครับหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ดูแลพื้นที่ของ Playcare นะครับรวมไปถึงทำตามคำสั่งของ Prototype ด้วยครับ
Where are the kids? Please, where are the children? Are they in the same place as the employees? No. Are the children safe? Yes. Oh. Can I see them? No. And that was it. That's all he'd tell me. <laughs> Probably because he knew I'd kill them all. <laughs>
หลังจากนั้นเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องของ Poppy Playtime ก็ปรากฏขึ้นครับ หลังจากที่เรานั้นได้เดินทางมาที่โรงเรียนเพื่อที่จะเดินไปเปิดเครื่องปั่นไฟนะครับ แต่ว่าก็ได้พบกับ Miss Delight ผ่านระบบเสียงอัตโนมัติครับ ซึ่งเป็นการประกาศผ่านโรงเรียนนะครับ เพราะว่าปกติเวลาเธอได้เข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ย เธอมักจะได้ยินเสียงฝีเท้าของเด็กๆนะครับที่จะเข้ามาในโรงเรียนและเธอก็ต้องมีการแจ้งข้อความนี้เพื่อเป็นการตระเตรียมก่อนที่จะเข้าสอนนั่นเองนะครับ
This is Miss Delight speaking. Please excuse the interruption. Students, remain in your seat until the bell has rung, and no going in the halls without a hall pass.
จากนั้นเราจะได้พบกับ Miss Delight นะครับที่อยู่ตรงบริเวณโถงทางเดินครับ เธอจะเดินออกมาและเข้าไปในห้องประกาศเสียงครับ จากนั้นเธอก็จะพูดคุยกับเราครับว่า Miss Delight เหมือนจะรู้จักเรานะครับ เพราะว่าเหมือนจะเป็นพนักงานที่เคยมาทำงานที่นี่ครับแน่นอนว่าตัวละครอย่าง Miss Delight นั้นจะไม่ปล่อยให้เรารอดออกไปได้นั่นเอง โดยการตอนแรกจะเป็นการตักเตือนเราก่อนนะครับว่าให้ออกไปจากที่นี่ครับ
Wait, I recognize you. Yes, I remember. You used to work here. How are you? Alive. Hmm? Barb? Oh. Barb says you're looking for your coworkers. Catnap wouldn't like that you're here. You should leave. For your own safety.
อย่างไรก็ตามเราไม่เชื่อฟังกฎของเธอนะครับยังคงดำเนินการเปิดระบบไฟฟ้าต่อไปครับตอนนี้เธอเนี่ยหัวเสียมากๆเลยและเธอก็เริ่มโกรธสุดๆครับเธอบอกว่าเธอโมโหมากๆเธอกำลังจะไล่ล่าเรานะครับในขณะเดียวกันตัวเราเองก็ยังคงจะต้องไปเปิดอุปกรณ์เชื่อมต่อกับไฟฟ้าครับให้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเปิด
Not a good listener, are you? You're a lot like the other humans in that way. I wonder if your screams will sound like theirs too. <laughs> I look forward to finding out.
อุปกรณ์ไฟฟ้าสำเร็จครับ Miss Delight ก็ปรากฏตัวมาแล้วก็จะทุบเครื่องปั่นไฟฟ้าออกไปครับเราต้องใช้แบตเตอรี่ในการเชื่อมต่อแล้วก็หาทางหนีครับซึ่งถ้าเราโดนเธอไล่เนี่ยเราก็ถูกจัดการทันทีครับซึ่งเธอจะไล่เราก็ต่อเมื่อเราหันหลังให้กับเธอนะครับหรือว่าไฟดับนั่นเองแต่ถ้าหากว่าเรายืนมองหน้าเธอนะครับเธอจะไม่ไปไหนครับจนกระทั่งเราไปอยู่ใกล้ๆเธอมากเกินไปเธอก็จะจัดการเราเหมือนกันครับ จุดจบของ Miss Delight นะครับหลังจากที่เรานั้นได้ทำการเปิดระบบประตูใหญ่นะครับที่อยู่ด้านหลังโรงเรียนเนี่ยเราก็ดึงคันโยกเพื่อปิดประตูครับและ Miss Delight ก็วิ่งเข้ามากระโจนตรงหน้าประตูแต่เธอก็พลาดท่าจนโดนประตูบดขยี้จนเหลือแต่ซากนะครับด้านในร่างกายของเธอเนี่ยเลือดไหลออกมานะครับสุดท้ายแล้วนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นจุดจบของ Miss Delight ในเกม Poppy Playtime Chapter ที่ 3 นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นในส่วนประวัติของตัวละคร Miss Delight นะครับฝากเพื่อนกดไลค์กันเยอะนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วก็กดไลค์กันเยอะมากนะครับคลิปต่อไปก็จะเป็นการวิเคราะห์ประวัติของตัวละครของ Poppy แล้วก็ตัวละครคิสซี่มิสตี้ต่อไปครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ